สวัสดีตอนเช้าๆ จ้ะพี่น้องจ๋า เอาบรรยากาศธรรมชาติรอบๆ หมู่บ้านมาฝากนะจ๊ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ นีรมนให้ดู ผักกาดสนิมเต็มเลย แต่ไม่กล้าเก็บของเขาจ้ะ เพราะเขาปลูกเนาะ เขาเอาหญ้าขายจ้ะเพื่อนๆ ที่นี่ เอาไว้ให้แกะให้แพะกินเนาะ เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ ผักกาดสนิม นี่ เสียงนกเสียงกา บรรยากาศเช้าๆ พี่น้อง จ้าเพื่อนๆ นีรมนมาทำงานแรกที่โรงพยาบาลนะจ๊ะ งานแรกที่โรงพยาบาลก็เลยพาแวะชมดอกไม้สวยๆ หอมๆ พี่น้อง หอมคือกลิ่นธูปนี่ดอกอันนี้ นีรมนมาแต่เช้าๆ แต่ละมื้อเนาะ พอได้กลิ่นอันนี้ร้อนๆ พี่น้อง งามงามค่ะ งานจุดแรกคือที่โรงพยาบาลจ้ะพี่น้อง ก็เลยพาแวะชมดอกไม้สวยๆ เนี่ย อันนี้ก็ที่นี่เขาเรียก sykehus เนาะ sykehus แต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็นโรงพยาบาลนะ แต่พวกนีรมนเรียกโรงพยาบาล ก็เหมือนคลินิกหรืออนามัยบ้านเราประจำหมู่บ้านนะเพื่อนๆ ก็ใหญ่อยู่นะ ก็มีบ้านพักคนชรา บ้านพักคนชราอยู่ อันนี้คือที่แรกนะเพื่อนๆ นี่ นีรมนมาเก็บตรงนี้ทุกเช้า ทุกวันจ้ะเพื่อนๆ จันทร์ถึงศุกร์ ยกเว้นวันเสาร์ วันเสาร์จะได้ไปไกล นี่งาม งามค่ะพี่น้อง ดอกไม้ค่ะเจ้า ตึกนี้ป้าจะทำงาน ป้านีรมน พี่สาวสามีทำงาน นี่คือจุดแรกของเรานะเพื่อนๆ ไป เราไปต่อกันจุดที่สอง ติดตามนีรมนเด้อ วันนี้พาชมที่ทำงานพี่น้อง แต่ถ่ายข้างในให้ดูไม่ได้นะเพื่อนๆ ถ่ายให้ดูให้ชมข้างในไม่ได้ เราดูแต่ข้างนอกเนาะ โอ้ย งามค่ะพี่น้อง นี่สถานที่ตอนเช้าของนีรมน ต้องมาเก็บโซนนี้จ้ะเพื่อนๆ โซนนี้จะเป็นพวกสระว่ายน้ำ พวกอะไรเกี่ยวกับเส้นกับเอ็นนะจ๊ะ แผนกใครแผนกมันจ้ะ ของโรงพยาบาลเขาก็จะมีพนักงานประจำของเขาอยู่แล้ว แต่บริษัทนีรมนมาเสริมมาอะไรด้วยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ จุดนี้เป็นจุดที่สองของวันนี้นะคะ อยู่วิกจ้ะเพื่อนๆ โรงงานนี้บริษัทนี้เขาทำเกี่ยวกับอะไรนะ เป็นพลาสติกที่เอาไปพวกอะไรใต้น้ำทะเล พวกเกี่ยวกับน้ำมัน พวกอะไรอะเพื่อนๆ บริษัทนี้ โรงงานนี้ที่เขาทำเขามีสองสาขานะ ที่สาวดากับสาวดาเชิญจ้ะเพื่อนๆ นี่นีรมนมาจุดที่สองแล้วจ้า โอเค เดี๋ยวนีรมนขอตัวทำงาน เดี๋ยวจะพาตามติดเด้อชีวิตนีรมนในวันนี้เด้อเพื่อนๆ ว่านีรมนทำงานกี่ที่แต่ละวันจ้ะ โอเค นีรมนขอตัวเข้าไปทำงานข้างในก่อน เพราะว่าถ่ายข้างในให้เพื่อนๆ ได้ดูได้ชมไม่ได้เนาะ แต่ให้ดูภายนอกได้จ้ะเพื่อนๆ จ้า ขอตัวขึ้นไปเก็บงานแป๊บ แล้วเราไปติดตามกัน นีรมนเสร็จจุดที่สองแล้ว ไปต่อกันจุดที่ 3 เพื่อนๆ บริษัทนี้ใจดีทั้งผัวทั้งเมียเลยนะ เจ้าของบริษัทเพื่อนๆ ใจดีมาก ได้กระทบไหล่เจ้าของโรงงานบริษัทดังๆ ไม่ใช่ง่ายนะเพื่อนๆ นีรมนทำงานที่บ้านเขาด้วยนะ มีสองสาขา อีกสาขาหนึ่งก็เป็นสาขาพี่ชายเขา ก็มีเมียเป็นคนไทยเหมือนกัน เป็นเพื่อนนีรมนนี่แหละจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ อันนี้แต่นีรมนทำงานด้วยประสบการณ์ของตัวเอง ความรู้ความสามารถของตัวเองจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปอีก มีหลายที่เลยจ้ะ ทั่วเลย ทั่วนอร์เวย์เลยจ้ะ บริษัทนีรมนไปทุกอย่าง สากกะเบือยันเรือรบจ้ะเพื่อนๆ ไป เราไปต่อจุดที่ 3 กัน อันนี้คือจุดที่ 3 คอนโดนะเพื่อนๆ ทำบันไดคอนโดสามหลังติดนี่จ้ะ งานจุดที่ 3 ของนีรมนเพื่อนๆ ทำคอนโด บางทีก็ทำพวกบ้านเขาด้วยจ้ะเพื่อนๆ จ้ะ ทำในห้องในอะไรเขาด้วย นี่คือจุดที่ 3 ของนีรมนวันนี้นะเพื่อนๆ โอเค นีรมนขอตัวไปลุยงาน เก็บบันไดเขาก่อนเด้อ เช็ดถูบันไดสามตึกเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่สามตึกนี้เลย นีรมนก็กลัวโดนทะเบียนรถเขาเนาะ สามตึกนี้จ้ะ จัดไปวันนี้ยาวไปยาวไป ตึกที่ 1 เสร็จแล้วเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปต่อตึกที่ 2 แล้วก็ตึกที่ 3 กันนะ ยาวไปยาวไป นี่เราปูพรมด้วยนะเพื่อนๆ เอาพรมมาปูด้วย นี่ทำบันไดตรงนี้อย่างนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ จ้า นี่เรามันก็ถ่ายดูเยอะไม่ได้เนาะ มันเป็นกฎจ้ะ กฎบริษัท เอาพรมมาปูนำ ฮ้อนพี่น้อง ทำตึกที่ 2 เสร็จแล้วนะ เราทำเสร็จแล้วตึกที่ 2 แล้วตึกที่ 1 ตึกที่ 2 เดี๋ยวเราจะไปตึกที่ 3 นะเพื่อน ตึกที่ 3 นี่ละมนต้องขับรถไปจอดหน้าตึก เหนื่อย ไปกันต่อ เสร็จแล้วจ้าเพื่อน โอ้ย เซาเมื่อยก่อน ฮ้อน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  มันแดดดีดีมันเนี่ย โอ้ย แล้วแล้ว สามตึกแล้วพี่น้อง ตึกพวกนี้ที่จริงสี่ชั้นนะ นีรมนพูดผิด เมื่อยจนเซ่อพี่น้อง <laughs> โอ้ย ย่างบันไดเมื่อย ตึกพวกนี้มีแต่พวกคนรวยๆ มีเงินอยู่เด้พี่น้อง ไอ้ตึกนำมันเนี่ย ส่วนมากคนนอร์เวย์เวลาเพิ่นแก่โตมาเนาะ เพิ่นเกษียณเพิ่นหยังแล้ว เพิ่นมีแต่ซื้อเฮือนเป็นคอนโดอยู่เด้อพี่น้อง ซื้อเฮือนเป็นคอนโดอยู่ เขาเจ้าฮ้อง leilighet เนาะ ภาษานอร์เวย์เพิ่นฮ้อง leilighet พี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อย เฮือนแบบเนี้ยเป็นคอนโดแพงกว่าเฮือนเป็นหลังนะพี่น้อง แพงกว่าเฮือนเป็นหลังแบบบางหลังอะ ก็บ่แม่นทุกหลังเนาะ ก็แพงเป็นบางหลังนะจ๊ะ แต่พวกผู้ดีอยู่ตึกแบบเนี้ย ไป เฮาไปลุยกันต่อพี่น้อง นีรมนสิไปเติมน้ำมันรถแล้วก็ไปขึ้นเขากัน เฮาไปเก็บงานตามไหล่ทาง ตามติดชีวิตนีรมนเด้อมื้อนี้ นีรมนพาเลาะที่ทำงานนีรมนพี่น้อง เมื่อยหลาย ไป ไป เฮาก็ได้ เติมน้ำมันกันเนาะ นีรมนขอเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งจะขึ้นเขา ลืมกุญแจ เสียงโทรศัพท์ตะกุกตะกุกเลยพี่น้อง นีรมนจะไม่ได้จ่ายเงินก่อนนะ เพราะว่าที่บริษัทนีรมนจะมีอะไร มีบัตรอยู่ที่นี่ประจำเนาะ นีรมนจะเข้าไปรูด มา เติมน้ำมันกันนี่พี่น้องนะ ขับเองเติมเองจ้ะ ต้องเบิ่งตัวเลขเด้อพี่น้องเอ้ย มันซวยได้เติมดิ เติมผิดก็ได้ ได้ล้างท่อเลย <laughs> นี่จ้ะ ชีวิตนีรมนแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ต้องเติมพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นสิได้ไปเฮ็ดงานอยู่บ่อนที่นีรมนเก็บผักพุ้นละ ไกลๆ พุ้นละพี่น้อง เจ้านายเพิ่นส่งมาขอไปแทนงานให้หน่อยเพิ่นว่า เสียงดังเด้อพี่น้อง เสียงดังเมื่อกี้นี่ก็เลย เป็นนั่นพี่น้อง รถแล่นไปแล่นมาอยู่ ไปเฮ็ดงานไกลแล้วมันตอนเช้าๆ ตื่นมาปั๊มน้ำมันมันยังบ่เปิดพี่น้อง เฮาบ่มีบัตรนะ โอเค เต็มแล้ว เสร็จแล้ว จ้ะ ชีวิตนีรมนพี่น้องเอ้ย ทำเองเติมเอง ขับเอง เข้าไปเซ็นชื่อพี่น้อง มันจะเข้าไปเซ็นชื่อ เข้าไปเซ็นชื่อก่อนที่ปั๊มน้ำมันเอสโซ ขอตัวไปเซ็นชื่อก่อนเด้อพี่น้อง กันต่อ ไปกันต่อ เฮ้ย เมื่อย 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 พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย กุญแจนี่มันไว้ใส่ไหน โอ้ย ไปต่อกันพี่น้อง จุดที่สี่ของเราคือตึกห้างสรรพสินค้าของกีวีครับเพื่อนๆ นี่คือกีวี ห้างสรรพสินค้าขายของ ขายของกิน อาหาร ผักอะไรพวกนี้เนาะ นีรมนจะขึ้นไปคอนโดตรงนี้จ้ะ คอนโดด้านบนตรงนี้เนาะ บันไดจ้ะเพื่อนๆ บางทีก็ทำบ้านคนเหมือนกัน ไปทั่ว ไปต่อกัน จุดที่สี่ของวันนี้ เพื่อนนีรมนอีกคันหนึ่ง ทำงานร้านขายยา ร้านขายยาตรงนั้นเพื่อนๆ ที่มีคนยืน บริษัทนีรมนไปทั่วทีปพี่น้องเลย นี่ไง รถนีรมนจอดอยู่นั่น รถเจ้านายก็จอดอยู่ฝั่งนู้นเมื่อกี้ <laughs> นีรมนมาเอาบันไดพี่น้อง มาเอาบันไดตรงนี้ สามชั้นจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง กะถูพื้นนะนี่แหละ ถูได้นี่แหละ อยากเปียกหน่อยจักหน่อย โอ้ย ให้เบิ่งคักๆ บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ มันผิดกฎ ผิดกฎบริษัท นีรมนก็ให้ได้เบิ่งแต่ฟ้าๆ แป๊บๆ จังซี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า เฮาถ่ายวิดีโอ ถ่ายหยังในเฮือนลูกค้า ในจุดที่เฮาทำงานหลายบ่ได้พี่น้อง โอเคเนาะ เพราะมันเป็นบ้านคนนำพี่น้อง เว้าเสียงดังบ่ได้ ไป เสร็จแล้วเพื่อนๆ ไปต่อจุดที่ห้ากัน เอ้ย จุดที่ 5 กันเพื่อน โอ้ย เมื่อย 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 เดี๋ยวก็จะไปแวะซื้อขนม ขนมให้ดี ขนมเค้ก ไปกินก่อนพี่น้อง หิว เอาไว้เผื่อมื้ออื่นนั่น โอเค ตั้งบ่ได้เลยพี่น้อง โทรศัพท์ก็ได้ นี่ละ ขึ้นเขา ทางจะคดเคี้ยวนะเพื่อนๆ แคบมาก แคบมากเลยแหละเส้นนี้นะ ตาลายเด้อพี่น้อง เห็นบ่ เห็นกล้องนีรมนบ่ ไปนำพวงมาลัยรถนี่ละ มันบ่มีคนถือกล้องให้ มันตั้งบ่ได้ในรถพี่น้อง นีรมนยังบ่ได้ไปหาซื้อแนวตั้ง เดี๋ยวกลับไทยเราสิไปหาซื้อเอา ทางคดไปคดมา อันนี้ยังน้อยเลยพี่น้อง จักหน่อยแฮงแคบกว่านี้อีกจักหน่อย อยากให้เบิ่งวิวมันหั้นนะ ป่าเห็ดนีรมนอยู่ทางนี้ ป่าเห็ด นีรมนมาเก็บเห็ดดอกน้อยๆ ทางนี้เลยพี่น้อง ลงไปเลยนะ ได้เห็นน้ำตกตรงนี้ป่ะพี่น้อง แคบๆ ในทางตรงนี้ รถก็พอแต่สวนกันไปกันมาเลยพี่น้อง ตาลายเด้อ กล้องนีรมนมันเอียงตามพวงมาลัยรถ นีรมนก็กำไม้อะไรเลยพี่น้อง นี่ที่จริงน้ำตกตรงนี้สวยๆ นะพี่น้อง ถ้ามันเยอะๆ นะ นี่ เห็นปะ โอ้ย ลายตากระจกรถนีรมนแล้วเนาะ ตรงนี้แคบมากเพื่อนๆ นี่แถวนี้รถจ๊ะเอ๋กันบ่อยๆ ต้องระวังเลยแหละ ขึ้นเขากัน นี่เบิ่งเอาทางพี่น้อง แต่ละมื้อหน้าฮ้อนยังไคอยู่เด้ หน้าหนาวนี่ โอ้ย นีรมนอยากฮ้องอยากไห้ จักก้อนหินจักอันน้ำแข็งหักถล่มลงมาพี่น้องเลย เก็บงานตามไหล่ทาง ห้องน้ำสาธารณะ ถึงแล้ว ถึงจุดที่ 5 แล้วจ้ะเพื่อนๆ นี่เป็นไง มาเอาห้องส้วมห้องน้ำพี่น้อง วิวบรรยากาศก็สิประมาณนี้ ที่เก่าที่เดิม นีรมนก็เคยพาพี่น้องมาเบิ่งมาชมวิวตรงนี้แล้วเนาะ นี่ได้ บ้านตากอากาศเจ้า เห็นปะ บ้านตากอากาศ งามบ่พี่น้อง ข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำ ขึ้นไปพุ้นก็จะเป็นน้ำตกที่นีรมนเคยเอาลงคลิปช่วงหน้าหนาวหน้าหยังเนาะ ไปเบิ่งได้เบิ่งได้พี่น้องเอ้ย พิมพ์ชื่อนีรมนนี่แหละ ด้านบนก็จะเป็นอะไรนะ นี่ตรงเนี้ย เป็นร้านกาแฟนะ นั่งดื่มกาแฟ มีเค้ก มีอะไรขาย แล้วก็จะมีตึกอีกตึกหนึ่งถัดขึ้นไปก็จะเป็นมิวเซียมเนาะ พวกเสียม พวกจอบ พวกอะไร อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ขุดเจาะถนนเส้นนี้แหละเพื่อนๆ ที่ขุดเจาะถนนเส้นนี้ ขึ้นไปบนเขานั่นแหละจ้ะ นู่นเห็นไหมตามทางอะ ถนนหนทาง จะเป็นมิวเซียมนะ ด้านบนตึก เลยตึกนี้ขึ้นไป ตึกที่ 2 ทางขึ้นก็ขึ้นทางนี้ได้นะเพื่อนๆ ขึ้นทางนี้ได้ เห็นไหม คนเขา พวกที่ทัวริสต์ พวกอะไร พวกทัวร์เข้ามาก็จะขึ้นไปดู ไปสำรวจดู บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ นี่ ตรงนู้นนีรมนเคยลงหลายรอบแล้ว เป็นน้ำตกวิวสวยทางนู้นนะเพื่อนๆ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาเส้นถนนเฮเลนสตรีทหรือถนนเส้นไบบองเลินดานอะไรเงี้ย จะทะลุกันได้หมดนะเพื่อนๆ ที่นอร์เวย์ นี่นีรมนก็มาเก็บงานตามไหล่ทางนะพี่น้อง มื้ออื่นสิได้ไปบ่อนที่เฮาเก็บผักหลายๆ กันเด้อ บ่อนไกลๆ ที่มีลูกระเบิดพี่น้อง นีรมนสิได้ไปพุ้นมื้ออื่น เจ้านายเพิ่นส่งมาขอร้อง ไปให้หน่อยนีรมนเอ้ย เพิ่นว่า หัวหน้าก็บอก ปูเอ้ย เพิ่นว่าไปให้หน่อย เพิ่นว่า บ่มีคนไปพี่น้อง มื้ออื่นหนูสิได้ไปอีก ว่าสิได้เซาเมื่อยเนี่ย <laughs> ว่าได้พักกะของ ได้เตรียมของห้างของที่เมืองไทยเนาะ วันจันทร์เดินทาง ก็คือในนี่แหละพี่น้องเอ้ย เอาเม็ดสุดท้ายนีรมนก็ได้ ไป นีรมนขอตัวไปเซ็นชื่อก่อน ไปเซ็นชื่อก่อนพี่ เข้าไปเซ็นชื่อกันพี่น้อง ทุกคนมาเวรใครเวรมันนะเพื่อนๆ ต้องมาเขียนชื่อลงตรงนี้ เวลาเรามาอะไรอย่างนี้ด้วย นี่ห้องน้ำ นีรมนไปเบิ่งงานหลายบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้วันที่ 2 เลยเนาะพี่น้องเอ้ย มือก็เปียก นี่บริษัท ชื่อบริษัทนีรมน เห็นนะ โอ้ย นี่ ดาทา ดาทู อันนี้อ่ะ วันนี้วันที่ 2 เนาะ 02 เดือน 6 นี่ เวลา klokke ก็ของเราก็ 9 โมงจุด 21 ชื่อเรา นีรมนก็เขียนชื่อปูซื่อๆ นี่ล่ะพี่น้อง เขียนตัวหนังสือก็บ่ได้งามเด้ เออ ไปเฮ็ดงานเลยพี่น้องเอ้ย นี่สัมภาระนีรมนก็ได้ แล้วแล้วพี่น้อง จุดที่ 5 ไป เฮาไปจุดที่ 6 กัน <laughs> ไปจุดที่ 6 กัน มื้อนี้จุดที่ 5 เฮาแล้วแล้ว ไปจุดที่ 6 กันเพื่อนๆ นี่คือจุดที่ 6 นะเพื่อนๆ นีรมนมาเอาบ้านหลังนี้จ้ะ มาเอาบ้านผู้ดี นี่ถึงแล้ว เอ้ย นั่นก็เคยทำนะหลังนู้นนะ นีรมนจะทำในซอยนู้นอีกหลังหนึ่ง มาเอาหลังนี้จ้ะเพื่อนๆ โอ้ย เสียงดังเนี่ย เฮ้ย พี่น้องเอ้ย ถึงแล้ว ถึงข้างล่างแล้ว เนี่ยนะ บ้านแต่หลังสวยๆ นะแถวเนี้ย นี่เป็นสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านแต่ละหลัง เนี่ย นีรมนมาเอาหลังนี้พี่น้องเนี่ย หลังนี้งามบ่ ถ่ายในเฮือนเขาเจ้าให้เบิ่งบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้แต่วับๆ แวบๆ มันเป็นกฎ สมัยแต่ก่อนทำหลังนู้นด้วย ทำไปทั่วหมดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า นีรมนมาเอาหลังนี้ละ หลังนี้ก็เคยทำ ในซอยนู้นมีอีกหลัง เอ้ย เมื่อยพี่น้องเลย โอเค นีรมนขอตัวเฮ็ดงานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือจุดที่ 6 ของเราเนาะ วันนี้เนาะ เมื่อยแฮงพี่น้อง หัวฟู เบิ่งหน้า โอ้ย แหล่ปี้ปี้ เบิ่งบ่รอด โอ้ย บ่มีฮอดเวลาเป็นคุณนายนำเขาพี่น้องเอ้ย แต่งานหลาย โอ้ย ไปเก็บงานอีกจุดสุดท้าย แล้วก็สิเมือตัดต่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ไป เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ไปจุดที่ 7 กันในโรงงานเพื่อนๆ เบิ่งก็บ่รอด หัวก็ฟู ฮ้อน วันนี้ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้อง โอ๊ย โทษเด้อเสียงดัง บ้านคนเสร็จแล้ว บ้านหลังเนี้ยเนียบมากเลยนะ จู้จี้จุกจิก เหนื่อย หน้าแหล่ปี้ปี้พี่น้อง เบิ่งบ่รอด กล้องโทรศัพท์ก็จักเป็นพี่สัง ถ้าเห็นแดดเห็นหยังเนี่ยนะ อันแสงเลยนะพี่น้อง ปรับจังใดก็ปรับบ่ได้ โทรศัพท์ขึ้นมันตกน้ำทะเลพี่น้อง ตกทะเลเทื่อนึงนะ ตกหลายรอบแหละ โอ้ย ขึ้นมาดีแล้วมันยังใช้ได้เนาะ 11 โปรนะพี่น้อง นีรมนก็ยังบ่มีเงินซื้อเครื่องใหม่ โอ้ย เฮ็ดงานก็สิรวย หนี้ได้พี่น้อง หนี้ท่วมหัวเลย หนี้ธนาคาร กู้ให้เอื้อยให้น้องยืม โอ้ย เขาเฮ็ดเส้นคักเลยตัว พอแล้วก็ได้ เฮ็ดงานไปจ่มไปพี่น้อง โทษหลายๆ โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนคักพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนอีหลี มื้อก็หนาวหนาว เทิงๆ เขายังมีหิมะอีกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปเก็บงานบ่อนสุดท้ายในโรงงาน ในโรงงานมันจะเป็นในที่ดับเพลิง อันนี้ไปที่ดับเพลิงพี่น้อง มันมีหลายจุดในโรงงานก็ได้ เบิ่งชั่วโมงงานนีรมนมันบ่เต็ม เขาเจ้าก็เลยเอามาใส่ให้มันเต็มหั้นนะ มื้อหนึ่งก็เฮ็ดงาน 6-7 ชั่วโมงแหละพี่น้องเอ้ย แต่ก็ 8 ชั่วโมงแน่ แล้วแต่ โอ้ย แห้งหมด ปากก็ได้ โอเค ไปเจอกันที่โรงงานพี่น้อง ไปเจอ วันศุกร์เขาเจ้าแล้วงานไวขนาด หมู่นีรมน หมู่นีรมนแล้วงานไวกันขนาด ศุกร์ ได้พักแล้ว มื้ออื่นนีรมนยังบ่ได้พักพี่น้องเอ้ย ฮอดโรงงานแล้วค่ะ ต้องมีบัตรเข้าบัตรออกเด้พี่น้อง ในโรงงานก็ได้ เอาของไปถิ่มแล้วก็ไปเอางานเก็บงานสุดท้ายพี่น้อง เก็บงานสุดท้าย แล้วก็เมือตัดต่อคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ยังกระปาก เฮ้ย มือจับน้ำยา โอ้ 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 รถ 10 ล้อจอด จอดตรงนี้ก็ได้พี่น้อง กลับรถก่อน เข้าอีกทางนึง รถ 10 ล้อสองคันจอดตันทาง เมื่อยแฮงพี่น้องเอ้ย เมื่อย ข้าวเที่ยงเขาบ่ได้กินนำเขาบ่ได้ เฮ็ดงานแข่งกับเวลาพี่น้อง นีรมนเฮ็ดงานแข่งกับเวลา บ่ได้เฮ็ดงานประจำเป็นจุดเป็นที่เดียวนะ แบบไปทั่วทีปทั่วแดน โอ้ แสง แสงก็ <laughs> เหลืองเฮ้อ หน้าแดงเฮ้ออีกพี่น้อง มันไปทั่วทีปทั่วแดน พวกงานสายนอกมันแข่งกับเวลาพี่น้อง ทั้งงานประจำในโรงงานหรือประจำตรงนั้นตรงนี้เนี่ย มันนั่นเนี่ย เฮาก็บรรจุงานดอก เฮาก็ประจำ พนักงานประจำพี่น้อง ได้กินเงินนั่น กระสอบเกษียณได้กินเงินนั่น บรรจุหั่นละ เวลาเฮาเจ็บเฮาป่วย เวลาเฮาขาดงงขาดงานละ ป่วยอะค่ะ หรือลางงลางานหมดอะ ได้กินเงินเขาคือกัน แต่ว่าเฮางานเฮามันสายนอกพี่น้อง โอ้ย เมื่อย ไป นีรมนสิเอาของไปถิ่มพี่น้อง เอาพวกผ้า ผ้าที่เฮาใช้แล้วไปถิ่ม นี่คือที่ทิ้ง มีชื่อบริษัท ที่ทิ้ง พาเขาเบิ่งบ่ได้เด้อข้างใน มันผิดกฎพี่น้อง เบิ่งได้แต่ข้างนอก เพราะว่าแบมแบมเนี่ย นีรมนก็จะเก็บงานในโรงงานอีกที่นึงจ้ะ โอเคจ้ะเพื่อน เห็นบ่พี่น้อง นีรมนอยู่ในโรงงานเลยเด้อ เสียงจะดังมาก ถ่ายให้ดูเยอะไม่ได้เพื่อน ตึกนี้สามีนีรมนก็ทำงานนะเพื่อนๆ นีรมนทำงาน เอ้ย สามีนีรมนทำงานอยู่ในนี้ เป็นอะไรนะ พวกวิจัย เป็นพวกวิจัยพี่น้องเอ้ย เป็นวิจัย อัน โปรดักชันอยู่ในนี้ทุกสิ่งทุกอย่าง วิจัย รายงานไอ้รีพอร์ตหลวง ทุกอย่าง ไปวัดไปเช็คบ่อนนั่นบ่อนนี่ เอาบ่อนนั่นบ่อนนี่มาตรวจพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ก็ได้ โอเคพี่น้อง นีรมนขอตัวเฮ็ดงานอีกแป๊บหนึ่ง แต่ว่าถ่ายให้ดูไม่ได้เพื่อนๆ มันผิดกฎ เพื่อนเอารถไปเข้าอู่ เอาไปทิ้งไว้ที่อู่ รถอาทิตย์ที่แล้วซ่อมไม่เสร็จ มันมีปัญหาเยอะ รถคันนี้มันเก่า เข้าไปวิ่งงานไกล โอ้ย เหนื่อยมาก หัวหน้า ให้หัวหน้าไปรับ พรุ่งนี้ต้องเอารถหัวหน้าไปทำงาน กล้องนีรมนก็อะไรก็ไม่รู้นะพี่น้องเนาะ ทนเบิ่งไปนีรมนนะ ซื้อ DJI Pocket มา DJI Pocket 2 มา ใช้บ่เป็นพี่น้อง สะเหลือสะเหลือทั้งผัวทั้งเมีย สุดแต่แพงกล้องก็ได้ 3-4 หมื่น เสียดายเงิน ต่อคิวพี่น้อง ต่อคิวออกจากประตู กี้โทรศัพท์ตก เอ้ย หัวหน้าสิไปฮับเอา เอารถไปถิ่มไว้พุ้นก่อน พี่น้องเอ้ย ตั้งโทรศัพท์บ่ได้ ไปเบิ่ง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 เลยหัวหน้าเนาะ ขับรถไวไว 90 100 พุ้น เขาให้ไป 70 50 มันไปเป็นร้อยกัน นีรมนละย้านแต่ตำรวจพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าเขาอันลักไก่เนี่ยเป็นบางครั้งบางคราวเขาก็ยังย้านเด้ แต่เขานี่ โอ้ย พวกลิ้นไต้หวันนี่ยอมรับ เฮ็ดงานเก่งเลยพี่น้อง พวกประเทศลิ้นไต้หวัน พวกบ่แม่นในไต้หวันบ้านเฮาเด้ พวกลิ้นไต้หวันอยู่นอร์เวย์ เอ้ย อยู่ทางแถวยุโรปนะพี่น้อง พวกฝรั่งเฮ็ดงานเก่งเก่งกันหลายคน ไวไวเขาเฮ็ดงานกันนะ เห็นแต่หัวนีรมนเด้อ โทรศัพท์มันตั้งบ่ได้พี่น้อง มีแต่สิล้ม เมื่อย ยังบ่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนี่พี่น้องเอ้ย แล่นงานครบครบครบอยู่เนี่ย มันเมื่อยเนาะ เนี่ยแหละ เมื่อยจนกินข้าวบ่ได้พี่น้อง มันหักบ่จ่อย ตั้งแต่เข้า 43 44 มาเนี่ย สิเข้า 44 รถไอ้นั่น โอ้ย เด็กน้อยหลายขนาดนี้พี่น้อง มันลดบ่ลงแม้อ้วนตุยตุย พุงบอกเลยพี่น้อง ตกมา 43 สิเข้า 44 พุงบอก เสื้อผ้าก็หาใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ย เห็นแต่หัวนีรมนเลยเนาะ รถติดติด เขาเจ้าเลิกงาน วันศุกร์เขาเจ้าเลิกงานกันไวแท้ เที่ยงเมือละหลายคนละ นีรมนน่ะเพิ่งสิแล้วนะพี่น้อง สิเอารถไปเข้าอู่ก่อน โอ้ย เมื่อย ขาสั่นอยู่บับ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 พี่น้อง บ่ได้กินข้าว มื้ออื่นอีกมื้อนึง เพิ่นขอร้องทั้งเจ้านายทั้งหัวหน้า ขอร้องไปประจำงานอยู่อันนอร์สแตน สิให้ไปอันนั้น เด็กน้อยมันไข้ผู้นึงเลย ผู้นึงมันกลับมาจากฮอลิเดย์แล้วมันบ่ไปอะนะ ไอ้คนที่มันประจำอยู่สายนั่นนะ เส้นนั่นนะ เป็นเฮาซะ บัดนี้เฮาได้เคยไปฝึกงาน ได้ไปอบรม ไปสอบเข้า คล้ายๆ ใบขับขี่เลยพี่น้อง งานทุกที่ ไม่ว่างานอะไรอยู่นอร์เวย์นะ อยู่ต่างประเทศอะ ไม่ว่าที่ไหน แต่ว่าที่นอร์เวย์เนี่ยเจ้าต้องสอบ สอบข้อเขียน สอบภาคปฏิบัติเด้อ ทำความสะอาดนี่ ล้างส้วมนี่ก็บ่แม่นง่ายๆ เจ้าสิเข้าง่ายๆ ในงานก็ได้ เจ้าต้องเสิร์ช เสิร์ชหา ก็บ่แม่นว่าเขาสิรับมาแล้วเจ้าสิได้บรรจุแล้วเด้ ข้อยก็ตั้งหลายปีเด้พี่น้องเอ้ย กว่าสิได้บรรจุฮอด 80 ฮอด 100 ก็ได้ 100 บ่เอา ขอแค่นี้ แต่ก่อนเอาแค่ 59 เปอร์เซ็นต์ 59 เปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 4.5 อัตรางานอยู่นี่ก็ประมาณ 7.5 ต่อมื้อ ตามกฎหมายของเขา เขาเฮ็ด 7.5 7 ชั่วโมง แล้วก็อีกครึ่งเนาะ ตามอัตราของนอร์เวย์พี่น้องเอ้ย ถ้าบรรจุ 100 นั่นแหละ พวกบรรจุ 100 ก็ได้ 7.5 ต่อวัน นอกนั้นเจ้าสิไปเฮ็ดงานอยู่ไสก็ได้ บริษัทใดก็ได้ ถ้าเจ้ามีแฮงเฮ็ด เฮ็ดเอาโลด แต่ของบริษัทนีรมนน่ะ ถ้าทำความสะอาดแล้ว คุณไม่สามารถไปทำความสะอาดที่บริษัทอื่นได้ นอกจากคุณไปทำงานร้านอาหารหรืออะไรพวกนี้อย่างอื่นได้ แต่ถ้าทำงานความสะอาด ถ้าเจ้านายรู้มาโดนไล่ออกพี่น้องเลย นีรมนบรรจุ ตอนนี้บรรจุ 80% 80% ก็วันหนึ่งทำงานก็ 6 ชั่วโมง อัตรางานของนีรมนก็ได้ เพิ่นให้ 6 ชั่วโมง แต่ส่วนมากนีรมนเสร็จเกิน อย่างมื้ออื่นก็ประมาณ 8 ชั่วโมง เราไปแล่นเอาเงิน 4-5,000 บาทของพี่น้องมื้ออื่น วันเสาร์มื้อสุดท้ายเฮ็ดงานเนาะ 4-5,000 บาทเอาตั๋ว เฮ็ดงานเกือบ 8 ชั่วโมงแล้วมื้ออื่นเต็มมื้อเลย มื้ออีก เลยบรรจุ 100 อีกพี่น้องเอ้ย นีรมนเฮ็ดงานบางมื้อเลยเกิน 100 พอๆ กันเลยพวกบรรจุ 100 เลย เฮ็ดงาน 80 บรรจุ 80 ได้ 6 ชั่วโมง บางมื้อก็ 7 บางมื้อก็ 8 บางมื้อก็ 9 บ่ได้เฮ็ดงานนะ ถ้าบ่มีคนก็ยัดขนาดเขาเจ้ายัดให้ ก็คือสิแหละมื้ออื่นเนี่ยนะ เฮ็ดงานเกินอัตราแล้วนีรมนนะ เข้า 2-3 อาทิตย์แล้วเนี่ย เฮ็ดคือเป็นตารวยพี่น้อง เฮ็ดงานนะ โอ้ย ฮักหนี้แท้ ไปกู้ไปยืมให้เอื้อยให้น้อง ย้อนว่าอีตนเขา เจ้าของแหละก็สิตาย บัดหาเงินใช้หนี้อยู่ผู้เดียว ลับๆๆๆ พี่น้องเอ้ย ขนาดเอื้อยน้องกันแท้ๆ มันก็ยังโกงนีรมนเด้ ซื้อดินน้ำมัน เฮายังบ่ได้เมือโอน ให้ได้ไปลักขาย นีรมนเสียเงินถิ่มซื่อๆ แหม ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว โอ้ย เมื่อย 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 เด้อจ้ะ นีรมนเอารถไปจอดก่อน โอ้ย แต่หัวบักโกโดแล้ว เอากุญแจไปเจ้าหัวหน้า <laughs> หัวหน้า หัวหน้า ฮัลโหล หัวหน้านี่นู่นนั่นมาหับ มาหับ คนเล่นไต้หวัน ต้องมาหับลูกน้องเด้ อยากให้ลูกน้องเฮ็ดงานให้ ต้องง้อเนาะเด้ พี่น้องเอ้ย <laughs> คักบ่ หัวหน้าง้อ เจ้านายง้อ <laughs> ปาดเพิ่นละว่าติ โอ้ย เมื่อยแฮงพี่น้อง ก้าวขาบ่ โอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย หัวฟู ผมขาดพี่น้อง ขาดเป็นปอยบักใหญ่แหม เมื่อย ไป ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องจ้าที่เข้ามารับชม นีรมนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดมากระดิ่งเป็นกำลังใจให้นีรมน บัวสลุดแชนแนลเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ เบิ่งหัว <laughs> อีเพิง <laughs> รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย